FORTUNER Champ ตัวสุดท้ายภายในดำปี สองพันสิบห้า คันสุดท้ายท้ายสุดสวยเดิมยังไงมาดูกัน สวัสดีครับคุณผู้ชมยังอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ก็อย่างที่นำเรียนไปนะครับ FORTUNER Champ ที่ ได้มาจากการไฟฟ้า ที่ได้มา ห้าหก คันน่ะตอนนี้หมดแล้วนะเหลือคันสุดท้ายแล้วจริงๆผมอยากจะมารีวิวเป็นรายคันแหละแต่ไม่ทันจริงก็ต้องขอบคุณลูกค้ามากที่ ถือว่าให้ความสนใจนะครับซื้อขายกันไป สี่ห้า คันแล้วเรียบร้อยแล้วยังเหลือคันสุดท้ายที่ได้มานะครับ คันสุดท้ายที่ได้มาก็ถือโอกาสถ่ายคลิปเก็บไว้หน่อยแล้วกันถ่ายคลิปเก็บไว้หน่อยว่าคันสุดท้ายใครจะเป็นเจ้าของนะครับใครจะเป็นเจ้าของ สำหรับล็อตนี้ที่ได้มา ก็อย่างที่ผมเน้นย้ำในคลิปทุกตอนที่ผมรีวิวรวมๆตอนแรกก็คือโฉมเนี่ยคือสิบห้าแท้นะ สองพันสิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตรงปีไม่มีลากจด สวยเดิมภายในดำนะครับยางใหม่ ทุกอย่างนี่มาแบบพร้อมใช้งานเลยนะครับอันนี้คือไปล้างเก็บงานมาแล้วตอนที่ผมยัง ยังตอนที่รีวิวไปที่ขายออกไปเยอะๆยังไม่ล้างเลยซ้ำนะครับมองโลกอยู่ <laughs> อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วขอดูห้องเครื่องหน่อย ก็นั่นแหละครับราคาตามที่ผมลงไปนั่นแหละนะครับไม่ได้มีการว่าจะไป ล้างมาแล้วบวกราคาขึ้นไม่ใช่นะครับขายเท่าเดิมนะครับหกเก้าเก้าเท่าเดิมเท่าเท่าเพื่อนเขาที่ขายออกไปนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่าราคานี้เนี่ยเร้าใจแน่นอนจนเกือบจะไม่ได้รีวิวเก็บไว้เลยเนี่ยนะครับ อ่ะ อย่างที่พาดูไปแล้วรอบแรกก็แหละแต่นั้นมันยังไม่ล้างนะครับรถสวยเดิมรถสวยเดิมนะครับซอกซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมน็อตไม่ขยับนะครับเนี่ย อย่างที่บอกไปหลายคลิปคือคันไหนที่เป็นรถหน่วยงานที่เราไปคัดมาเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็จะสภาพประมาณนี้แหละสภาพดีนะครับเพราะรถพวกนี้เช็คประวัติศูนย์ตลอดเนี่ยปีสิบห้าเลยนะครับสองพันสิบห้า ก็เดี๋ยวจดตอนไหน จด หกพฤศจิกา หกพฤศจิกาสองพันสิบห้าปีห้าแปดนะครับก็สุดท้ายท้ายสุดเลย เนี่ย หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซี ซี ตัวนี้เป็นบล็อกเครื่อง วี เอ็น Turbo นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้านี่คือบล็อกสุดท้ายที่ใช้ใน ที่ใช้ใน FORTUNER Champ และก็ Vigo Champ ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็นบล็อก จี ดี หน้าปัจจุบันที่เป็น สองจุดสี่ และ สองจุดแปด ตัวนี้เป็น สามจุดศูนย์ บล็อกสุดท้ายแล้วนะครับ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี บล็อกสุดท้าย แรงมากนะครับเพราะผมเองก็ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับบล็อกนี้เลยบล็อกห้าเกียร์ตัวนี้อยู่นะครับถือว่า เร้าใจนะครับในเรื่องของการขับขี่แต่ว่าถนนบ้านเราก็ขับได้ไม่เกินร้อยซาวหรอกนะครับขับไปเดี๋ยวโดนใบสั่งอีก อันนี้คือเอกลักษณ์ของหน้าแชมป์เลย นะครับหน้าแชมป์ เขาเรียกสมัยก่อนเขาเรียกไฟหน้าลูกแก้วเพื่อนเขาเรียกโปรเจคเตอร์เรียกไฟลูกแก้วนะครับอันนี้ นะครับภายในดำแม็กดำยางดำอยู่แล้วนะครับ นะยางปีน่าจะปีสิบเก้าไม่น่าจะไม่ผิดเลยคันนี้เนี่ย เดี๋ยวในยางอยู่ไหนอ่ะ นี่ปลายปีสิบเก้าก็ยางก็ยางเต็มๆอ่ะนะครับ สองหก สองห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับแม็กเดิม standard ติดรถ คือรถพวกนี้ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มอยู่แล้วแหละนะครับมาแบบ standard เดิมๆเนี่ยภายในก็มาโซนนี้เลย นะครับ ดำเบิดยาง ดำแบบแนวสปอร์ตดำโทนดำ ดำดุดันดูดีนะครับสลับกับลายไม้นะครับสลับกับลายไม้เห็นไหมกับลายไม้เห็นไหม ครับ ภายในที่ผมบอกไปก็คือนอกจากเป็นปีสิบห้าแล้วตัวนี้ยังเป็นเกียร์ห้า speed แล้วนะครับเกียร์ห้า speed เกียร์ตัวโน้ตเกียร์ออโต้ห้า speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้าสำหรับตัวนี้นะครับสตาร์ทเครื่องนิ่มๆนะครับไม่เท่ากันหมดนะครับล็อตนี้นะครับไม่สองแสนกิโลเท่ากันหมดนะครับ ตามนี้เลยสองสี่หกเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ สตาร์ทเครื่องนิ่มๆรถซื้อไปไม่ต้องไป ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม คือเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำมันเครื่องของลงของเหลวนี่นะครับดีมคันคันนี้ก็ คันนี้ไปเติมน้ำมันมา เต็มถังน้ำมันนั่น นะครับ ไปได้เบิดทุกจังหวัดนี่ขี่ไปส่งใส่ก็ได้นะครับ นะ ก็ถือว่าเก็บงานก็ถือว่าเรียบร้อยนะจริงๆก็จะมีการฟอกเก็บงานอีกรอบหนึ่งนะครับภายในก็เนี่ยโทนดำเลย นะครับ เบาะยังดูดีนะครับ เบาะยังดูดี สำหรับคนที่มองหานะครับมองหา นะต้องบอกว่า คันสุดท้ายท้ายสุดแล้วจริงๆหมดละหมดเกลี้ยงแล้วตอนนี้ นะครับเชื่อว่าก็น่าจะนั่นแหละหลังปีใหม่ถึงจะนำอินวอยเข้ามาอีกเห็นไหม <laughs> เพราะว่าอีกแค่สิบกว่าวันก็จะขึ้นปีใหม่แล้วนะครับ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo ตัวนี้นะครับตัว V นะ สามจุดศูนย์ V วี เอส ซี นะครับ นี่ ภายในดูเรียบร้อยดีนะครับ มีห้อยเนี่ยตามการใช้งานเล็กหน่อยถึงปานกลาง นะครับก็มีรอยขีดข่วนบ้างนะครับก็มี รอยจริงๆเขาขัดเก็บงานมาแล้วจริงๆเราลงแว็กอีกรอบนึงก็ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งแอร์ราวสามตอน นะครับ เอกลักษณ์เฉพาะของ FORTUNER มาตั้งแต่ ปีศูนย์ห้านะจนถึงปีสองพัน สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับแบบแพลตฟอร์มการออกแบบภายในของ FORTUNER ก็ยังเป็น แบบนี้อยู่เพียงแต่ว่าจะอาจจะเปลี่ยนรูปทรงภายนอกเปลี่ยนระบบเครื่องยนต์เกียร์ไปก็ตามก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่อยากจะได้ FORTUNER นะ FORTUNER Champ ปี สิบห้า สภาพดีๆรถสวยเดิมประวัติชัดเจนอยู่แล้วนะครับมาประวัติชัดเจนอยู่แล้วผมบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นรถของการไฟฟ้านะครับที่หมดสัญญาคือรถในงานไปเช่ามาหมดสัญญาเขาก็นี่แหละนะครับมาปล่อยขายเป็นรถมือสอง นะครับสภาพก็คือรถพวกนี้เองเนี่ยคือเขาเช็คระยะเช็คศูนย์ตลอดตามตามนี้เป๊ะเลยนะครับคือรถคือรถเช่ารถหน่วยงานเนี่ยคือเช็คทุกระยะนี่เป๊ะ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 ฉะนั้นแล้วในเรื่องของประวัติการเช็คศูนย์นี่น้ำมันคงน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนี่ไม่มีเลทระยะแน่นอนอันนี้คือข้อดีของเขานะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครอยากเป็นเจ้าของ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับ Toyota FORTUNER Champ สามจุดศูนย์ V เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับ มาสุดท้ายแล้วใครจะเป็นเจ้าของก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์สำหรับช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ช่อง YouTube Channel ที่จะรีวิวรถมือสองคุณภาพดีคุณภาพเยี่ยมพร้อมจัดส่งให้กับคุณได้ทุกที่ทั่วไทยทำสัญญาที่บ้านส่งที่บ้านบริการถึงใจแน่นอนนะครับหรือโทรหาสอศักดาสายตรงที่ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับไลน์แล้วก็เบอร์ ไอ ดี ไลน์ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้กับ FORTUNER หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลาไปก่อนสวัสดีครับ